สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาดูวิธีการเลือกใช้ host นั่นเองนะครับพอดีว่าผมเนี่ยกำลังจะจดโดเมนแล้วก็เช่า host นะครับสำหรับ Website ใหม่ของผมนะครับก็คือ MilerDev Pro นั่นเองนะครับผมก็เลยอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อยากจะพาทุกคนมาดูด้วยว่า Website ของเราเนี่ยเหมาะกับ host แบบไหนนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนอันดับแรกนะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่ Website Host Never Die นะครับก็ผมจะใช้ Website นี้นะครับในการจดโดเมนแล้วก็เช่า Host นะครับเป็น Website ตัวใหม่ของผมนะที่ผมจะเปิดขึ้นมานะครับทีนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาก็ตามนี้เลย Website นะครับซึ่งนะครับเหตุผลที่ผมอยากจะมาใช้เป็นของ Host Never Die เนี่ยจริงๆผมเคยใช้มานานมากแล้วตั้งแต่ปี 2016 เลยนะครับผมก็เคยใช้ของ Host Never Die แล้วก็ยกเลิกใช้ไปเพราะว่าผมไม่ได้ทำเว็บนั้นต่อนะครับแต่วันนี้ฮะผมจะกลับมาใช้งานนะครับแล้วก็ผมไม่ได้จะกลับมาใช้งานแบบว่าซื้อตัวเริ่มต้นด้วยนะครับแต่ผมจะมาซื้อเป็นตัวนี้ครับทุกคน Hosting Ultimate นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมจะซื้อเป็นตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะครับว่า Host Never Die เนี่ยเขามีนะครับ plan หลาย plan มากที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำทุกคนนะครับก็คือจะมี Hosting Baby Hosting Kiddie Host Business นะฮะ Host Business Pro Host Enterprise Enterprise Extreme นะครับผม ก็มาดูนะครับตัวนี้ก่อนเลยก็คือ 3 ตัวแรกตัวนี้นะฮะซึ่งผมอยากจะแนะนำทุกคนอย่างนี้นะครับถ้าใครต้องการที่จะเปิด Website แบบทั่วๆไปนะครับเอาไว้แบบว่า เป็นทำเว็บบล็อกอะไรพวกนี้นะครับคือไม่ได้จะต้องการใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำว่าเช่าเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับก็คือ599 บาทต่อปีนะเนี่ยสำหรับน้องๆนะครับหรือว่าใครก็ตามที่อยากจะมี Website ส่วนตัวเอาไว้แบบใช้เขียนบล็อกอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับเผื่อใครแบบอยากจะเปิด Website แล้วก็ใช้ WordPress อะไรเงี้ยนะครับคือก็ตามสเปคมันนะครับก็คือจะมีพื้นที่ 10 จิกนะครับ bandwidth นะครับต่อเดือนก็ประมาณ 2,000 MB นะครับต่อเดือนโดเมนนะครับก็จะรองรับ 1 โดเมนนะครับอีเมล unlimited นะครับ database ก็ให้มา 3 database ที่เราสามารถสร้างได้นะครับก็ตามนี้นะฮะสเปคเนี่ยนะครับ ทีนี้ฮะมาดูนะครับด้านล่างตรงนี้ฮะ ซึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ใหญ่แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า จะมี Host Business Pro นะครับ Host Enterprise Enterprise Extreme นะครับแล้วก็ Hosting Ultimate นะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่า3ตัวเนี้ยนะครับก็คือ Host Enterprise แล้วก็ Enterprise Extreme Hosting Ultimate เนี่ยเขาจะให้โดเมนฟรีด้วยนะครับอันนี้น่าจะ 1 ปีนะครับคือปีแรกเนี่ยไม่ต้องจดไม่ต้องเสียตังค์ปีแรกแต่ถ้าจะต่อโดเมนก็ต้องเสียนะครับก็แน่นอนโดเมนเนี่ยปีหนึ่งประมาณ300กว่าบาทนะก็ไม่แพงมากนะครับตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าใครที่แบบอยากจะเอามาทำเว็บนะครับจริงจังนะฮะคือคิดระยะยาวไว้แล้วว่าเราต้องการ มีเว็บที่แบบอาจจะเอาไว้เขียนบทความหรืออะไรก็ตามนะครับ แบบว่าต้องการสเปคดีๆ แบบไม่จำกัดไม่อั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตามนี้ได้นะ ก็ดูเลยเห็นไหมนะครับ ก็จะมี disk ตามนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ bandwidth ตรงนี้ก็คือ unlimited นะฮะ domain รองรับ 5 นะครับ email unlimited database unlimited นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ที่ผมจะมาจดนะครับทุกคน จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะฮะ เสียรายปีก็คือ 2,499 นะครับ พื้นที่นะครับ bandwidth domain email database คือ unlimited หมดเลยก็คือไม่จำกัดนะครับ เหตุผลที่ผมจะใช้เป็นตัวนี้เพราะว่าอะไร ตอนนี้เนี่ยผมกำลังนะครับจะทำแพลตฟอร์ม online learning ของผมนะครับ ซึ่งผมมองการไกลไว้แล้วว่า ผมจะทำเว็บนี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นก็คือถ้าเกิดว่าผมจะซื้อเนี่ยนะครับ ผมอยากได้ที่มัน unlimited คือไม่จำกัดทุกอย่างนะครับ รู้สึกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเผื่อว่าเว็บไซต์ของผมมีคนเข้าเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะรองรับได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมนะฮะ ก็เลยจะเลือกเป็นตัวนี้ แต่ใครที่ไม่ได้ต้องการใช้งานแบบนี้นะ คือไม่ได้แบบจะจริงจังอะไรนะครับ คืออยากจะเปิดขึ้นมาลองดูอะไรเงี้ย แนะนำตัวนี้ไม่ต้องใช้เหมือนผมนะ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่าเว็บโฮสติ้งคืออะไรนะครับทุกคนก็หลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ใครที่เป็นมือใหม่แล้วไม่รู้จักเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็คือ เว็บโฮสติ้งเนี่ยนะครับเป็นบริการอินเทอร์เน็ตโฮสติ้งอย่างหนึ่งที่ให้บุคคลและก็บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถ host เว็บไซต์ของตัวเองในเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน IDC นะฮะเพื่อให้ใครก็ได้สามารถเข้ามาดูเว็บไซต์ผ่าน World Wide Web ได้จากทุกมุมโลกนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยมีน้องๆหลายคนที่แบบยังไม่รู้จัก hosting ก็มาถามผมว่าการทำเว็บไซต์ให้คนอื่นเข้ามาดูได้เนี่ยคือต้องทำยังไงนะครับ จริงๆอ่ะถ้าเราอยากจะทำเป็นแบบเว็บไซต์ทั่วๆไปนะเอาไว้แบบดูเองหรือให้เพื่อนดูจริงๆ มันก็จะมีบริการ hosting ฟรีอยู่นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนั้นได้แต่ว่ามันก็อาจจะมีสเปคอะไรก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เท่ากับเราจดเองเสียตังค์แบบนี้นะครับ ก็เลือกใช้เอานะครับ ทีนี้ฮะเหตุผลนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมเลือกใช้ Host Never Die เพราะว่า Host Never Die เนี่ยนะครับให้บริการ Hosting มาแล้ว 12 ปีด้วยกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ตามนี้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์คุณภาพสูงนะครับ ระดับ Enterprise จาก Dell นะครับ แล้วก็ Super Micro นะครับผม ตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยเขา มีเว็บไซต์ที่เขาให้บริการ Hosting เนี่ยนะครับประมาณ 40,000 เว็บด้วยกันนะครับ ซึ่งก็รับรองว่า มั่นใจได้นะครับนะนี่ฮะ มาดูว่าเหตุผลที่ควรเลือกใช้บริการ Hosting นะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์เร็วแรง Uptime 99.9%นะครับ บริการ 24 ชั่วโมงเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ ใช้งานง่ายรวดเร็วปลอดภัยหมดกังวล รับประกันคุณภาพ สำรองข้อมูลเว็บไซต์ มืออาชีพ แล้วก็ฐานลูกค้าเยอะนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันเวลาที่ทุกคนจะเลือกใช้เลือกซื้อนะครับ หรือว่าจดโดเมนเช่า hosting อะไรเงี้ย ก็มาดูนะครับ ตามนี้เลยนะ ก็สามารถมั่นใจได้เห็นไหมฮะ นี่ก็จะเป็นลูกค้าของ Host Never Die นั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ ก็เกริ่นมายาวแล้วนะครับ ในเรื่องของการ เลือกใช้นะครับ เลือกซื้อในส่วนของ hosting นะครับ ก็ตามที่ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่ รู้ตัวว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้กะใช้อะไรเยอะเงี้ยก็จดแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ประมาณ 599ตีไป 600 ต่อปีนะครับ ถือว่าไม่แพงนะฮะรวมกับโดเมนก็ประมาณ 300กว่าบาท คือเอาง่ายๆว่าไม่ถึง 1,000 นะครับ ในการ จดโดเมนแล้วก็เช่า hosting นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมาพาทุกคนจดนะครับ ก็เดี๋ยวมาที่ระบบสมาชิกนะฮะ หรือจริงๆเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อได้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ โอเค ผมจะมาซื้อให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะจดโดเมนใหม่ด้วยนะฮะ ผมก็จะจดโดเมนนะครับ ชื่อว่า milerdevpro.com นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ผมบอกเลยว่า Website นี้ฮะ เป็น Website ที่ผมเนี่ยจะทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนนะครับจาก MilerDev ทุกคนเนี่ยได้เข้ามานะครับใช้ตัวนี้แทนตัวเก่าที่ผมใช้ของต่างประเทศอยู่นะครับ เนื่องจากเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยต้องทำเป็นของตัวเองสักทีนะครับ ก็ยังไงรอติดตามนะครับ ซึ่งไม่นานนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยนะครับ แจ้งข่าวแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยย้ายมาที่เว็บนี้นะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุน support ผมมาเสมอมาด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากจริง ๆ นะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้มาจดโดเมนเลย ผมจะเช็คก่อนว่าโดเมนนี้มีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็จะขึ้นตามนี้ครับ congratulations นะครับ milerdevpro.com is available นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ราคาก็จะอยู่ที่ 359 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่แพงนะฮะก็กด continue ไปนะครับทุกคนปึ๊บ ทีนี้ครับมาดูราคาตรงนี้ฮะ ก็ตรงนี้จะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้เสียค่าโดเมนนะครับ ทีนี้ก็รวม VAT นะครับ 7%ก็จะ 174 กว่าบาทนะครับ ก็จะรวมเป็นราคาตามนี้เลยนะครับผม โอเค ผมก็จะกด continue ไปเลยนะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ยนะครับระยะเวลาจดทะเบียน 1 ปีนะครับ ผมจะกดนะครับ continue ไปเลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บ โอเคนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าตามนี้เลยนะครับ เราจะเสียแค่ค่า host นะครับ แล้วก็โดเมนเนี่ยไม่เสียนะครับ ก็ milerdevpro.com ตามนี้เห็นไหม0 บาทนะครับ โอเค ผมก็จะกดนะฮะ check out เลยปึ๊บ โอเคนะฮะ ก็ตรงนี้ฮะ จะเป็นหน้าที่เราเนี่ยจะทำการจ่ายเงินแล้วนะครับ ก็จริงๆ ข้อมูลรายละเอียดอะไรเนี่ยก็ดูตามนี้นะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาถึงในส่วนของ payment details นะครับ ผมก็จะโอนนะครับผ่านธนาคารและกัน bank transfer นะครับ โอเคนะฮะ ผมก็จะติ๊กนะครับ ฉันได้อ่านและยอมรับเงื่อนไข ยืนยันการสั่งซื้อนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็จะทำการจ่ายเงินนะครับทุกคน โอเค ผมก็สามารถกดมาดูวิธีการชำระเงินได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีนะฮะว่าเราจะชำระทางไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขอชำระเงินก่อนละกันนะครับ โอเคนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ผมทำการโอนเงินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะมา แจ้งชำระเงินกันนะฮะ โอเค ทีนี้วิธีการแจ้งชำระเงินนะครับ ก็คลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับ แจ้งชำระเงินนะฮะ นี่ครับ เราก็ใส่ข้อมูลตามนี้เลยนะครับทุกคน ผมก็จะใส่ชื่อผมนะครับ ใส่อีเมลนะครับ ใส่เบอร์โทรนะฮะจำนวนเงินนะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ ตรงนี้เลข invoice นะครับ ก็เราไปก๊อปจากตรงนี้นะฮะ ใส่ไปนะครับ เอกสารการโอนเงิน ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเอาสลิปการโอนเงินนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับชำระเข้าธนาคารอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะก็ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ แจ้งชำระเงินเลยนะครับ ก็กดคลิกไปนะฮะโอเคนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็นะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ส่งข้อความเรียบร้อยนะครับ โอเค เขาก็บอกว่าเดี๋ยว เราจะได้รับนะครับในส่วนของอีเมลอะไรอย่างนี้นะ พวกข้อมูลรายละเอียด host นะครับต่างๆ ก็เดี๋ยวรอนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคครับ หลังจากที่รอนะครับ น่าจะประมาณ 5-10 นาทีนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าถ้าทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Gmail นะครับเขาจะมีอีเมลส่งมา 4 ตัวด้วยกันนะครับ 4 อีเมลตามนี้นะครับ ก็นี่ฮะจะเป็นการยืนยันการชำระเงินนะครับ รายละเอียด Account ใหม่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการให้เราเนี่ยยืนยันการจดโดเมนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการที่จะเข้านะครับไปอัปโหลดไฟล์ต่างๆของ Website ก็สามารถเข้ามาดูที่อีเมลนี้ได้ ก็จะมีรายละเอียดของhosting ของเราอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ผมจะไม่คลิกเข้าไป เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ แต่ว่าทุกคนก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปที่Host Never Die แล้วก็ไปในส่วนของ ระบบหลังบ้านนะครับของ Host Never Die เขาก็จะมีระบบตรงเนี้ยให้เราสามารถจัดการได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับในเรื่องของการเลือกใช้ host นั่นเองนะครับก็ใครที่จะทำเว็บนะครับเปิด Website ของตัวเองเนี่ยก็แน่นอนนะครับว่าถ้าไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับอยากจะเปิดเป็นเว็บบล็อกเล็กๆเอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้เขียนบทความหรือว่าติด AdSense อะไรเงี้ยนะครับคือผมก็เคยทำมานะครับเราสามารถใช้เป็น plan เริ่มต้นได้เลยก็คือ 599 บาทนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับโอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า Website ของทุกคนเนี่ยมันโตขึ้นนะฮะ มีคนเข้าเยอะขึ้น แล้วก็มีการใช้ข้อมูลนะครับ พื้นที่เยอะขึ้นเนี่ย แน่นอนว่าตรงเนี้ยเราก็จะต้องทำการอัปเกรดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยคิดว่าอยากจะทำ Website นะครับ จริงๆจังๆเลย คือเปิดเป็นแบบว่า 10 ปีอะไรเงี้ยนะครับ คือคิดการไกลไว้แล้วเนี่ย ก็สามารถจดแบบผมก็ได้นะ ก็คือ 2,499 เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือแบบใช้ยาวๆนะครับผมแบบไม่กักนะฮะพื้นที่ bandwidth อะไรพวกนี้นะครับ คือไม่จำกัดเลยนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกใช้กันดูนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยคำแนะนำของผมก็ตามนี้เลยนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ